ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับแบบนี้นะครับ มันรู้สึกใหญ่มากนะครับ <laughs> จำพวกนี้ครับใหญ่มาก ทีนี้เราจะไปเปลี่ยน แกนซักหรือว่า ไปเปลี่ยนมอเตอร์ด้านล่างนะครับ เราจะเป็นที่ต้องถอดนะครับรุ่นนี้อย่าไปถอดด้านบนนะครับ ถ้าเราถอดด้านบนเนี่ยโอ้โหใส่ยากมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะต้องไปถอดด้านล่างนะครับถอดด้านล่างนี่เลยนะครับ ปัญหาของมันก็คือ <coughs> เวลาเราถอดแล้วนะครับ ตอนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ มันรู้สึกจะใส่ยากมาก ถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีของมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะมาถอดนะครับถอดเพราะว่าจะเปลี่ยนแกนซักเนี่ยแหละครับ ทีนี้มีปัญหาตรงที่ว่า <coughs> เราเปลี่ยนเราประกอบแล้วตรงนี้มันเข้ากัน ไม่ได้หรือเข้าได้ก็ไม่สะดวกยุ่งยากไปหมดทำให้เดยล็อกพวกนี้ครับ มันหักคานะหรือมันพับคาตรงนั้นทำให้ไอตัวถังเนี่ยคดงอเอียงได้นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> เราใส่ไม่ถูกทิศถูกทางมันเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ปัญหาของมัน <coughs> ที่ใส่ไม่ถูกทิศถูกทาง มันจะทำให้เอียงได้บ้างสายพานหย่อนยานไม่เท่ากันบ้างสูงต่ำไม่เท่ากับมอเตอร์นะครับ ทีนี้เพราะว่าเราอาจจะได้ไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนประมาณนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เฟืองมันแตกนะครับ แล้วมีน้ำรั่วด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหาของมันก็คือ ตอนเอาใส่นี่นะครับ เอาใส่แล้วประกอบเข้าไปยากนะครับ บางคนบางท่านสองสามคนช่วยกันยกนะครับ มันก็ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่า มันใหญ่มากเลยนะครับ เกะกะไปหมดเลยนะครับสำคัญอย่าไปถอดด้านบนนะครับ ช่วงบนนี่อย่าไปถอดเลยนะครับ ให้มันอยู่ปกติ เราจะต้องถอดด้านล่างนะครับ เนื่องจากว่าเราจะไปถอดเฉพาะด้านล่างนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้แบบนี้ครับ อาจจะเปลี่ยนแกนซักอย่างที่ผมเปลี่ยนนี่นะครับ ทีนี้ก็ <coughs> อาจจะได้ไปเปลี่ยน มอเตอร์ หรือเปลี่ยนยางกันน้ำพวกนี้นะครับ เราจะเป็นที่ต้องถอดอยู่แล้วนะครับถอดฐานข้างล่างนี่นะครับเนี่ยครับ ถอดฐานข้างล่างนี้ออก ให้มันออกมาจากตัวนี้คนละชิ้นไปเลยนะครับ ทีนี้ประกอบ <coughs> ตอนที่ประกอบเข้าไปนะครับ มันจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่นะครับ เอาตัวนี้เข้าก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ไอตัวล็อกตัวนี้เข้าก่อนนะครับแล้วก็พยายามเอาแกน ถังปั่นหมาดนะครับเข้ากับมอเตอร์นะครับอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไอนี้ไอตัวนี้นะครับต้องเอาเข้าก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อจะความได้ระดับของมันนะครับทีนี้จะเอาเข้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่อย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่ที่กำลังถอดอยู่นะครับ อาจจะไปทำให้โครงสร้างของเขาคดงอเอียง ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้รูปได้รอยนะครับ ทีนี้เราจะเอาออกกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาออกแล้วจะประกอบนะครับ มันก็ยากพอสมควรนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราได้ทำการเปลี่ยน แกนซัก เปลี่ยนมอเตอร์ หรือว่าเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเราจะได้ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราถอดออกมาแล้ว ตอนที่จะเอาใส่นะครับ เราอาจจะไปทำให้พวกนี้ครับ โครงสร้างพวกนี้ครับคดงอเอียงไปเลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะใส่ไม่ถูกทิศถูกทางมันนะครับ มันก็เลยทำให้คดงอนะครับ และไอ้เดยพวกนี้นะครับเดยพวกนี้ครับ เดยล็อกพวกนี้ครับพวกเนี้ย มันจะหักขาและพับลงตรงนั้น มันเลยเป็นการเกะกะ มันไปดันกับไอ้ตัวนี้นะครับทำให้ฐานของมันไม่ตรงกัน ทีนี้ก็ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวมูเล่ของไอ้แกนซักนี่นะครับ มันก็จะต่างระดับ กับไอ้มอเตอร์ ซักเนี่ยนะครับ ทีนี้ นานๆไปปุ๊บ เวลามันหมุนนะครับทำให้สายพานหลุดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวฐานตัวนี้นะครับฐานตัวนี้ครับกับ ไอ้โครงสร้างตัวนี้นะครับกับฐานตัวนี้ครับ มันเอียงไม่ได้ระดับกันนะครับ มันก็เลยทำให้ สายพานตัวนี้นะครับ มูเล่ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ครับ ไม่ได้ขนาดกันมันก็เลยสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับทำให้สายพานหลุดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะมาเอาใส่นะครับ เราต้องเอาไอ้ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ มาเข้าล็อกกับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เข้าล็อกตัวนี้ก่อนแล้วเราค่อยไล่ไปนะครับ หลังจากจะเอาไอ้ตัวนี้ครับ เสียบกันแล้วนะครับ เราก็ต้องไปพยายามเอาแกนซักตัวนั้นแหละครับ ยัดเข้ากับตัวทดของมอเตอร์ให้พอดีแล้วค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ อย่าไปดันตรงโน้นตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องเอาสองตัวนี่นะครับ ตัวนี้กับตัวนั้นนะครับ เข้าก่อนนะครับ ทีนี้เราจะไปเอาเข้ากันเลยนะครับ สายน้ำเราต้องขยับให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านไม่ขยับนะครับ มันจะพับ แล้วติดโน่นติดนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สายยางตัวนี้ครับ มีหลายท่านนะครับ ไม่ทันได้สังเกตนะครับ พับเข้ามาเป็นในที่สุดก็ถอดเข้าถอดออกอีกก็จะยุ่งยากไปอีกนะครับ เราต้องพยายามทำให้มันอันนี้นะครับนี่ครับ อ้าวนี่ครับ มันจะเบี่ยงกันเลยนะครับ นี่ เราต้อง <coughs> พยายามเอา ไอ้ตัวนี้ครับ เสียบเข้ารูนี้ให้ได้ จากนั้นมาก็พยายามเอาตัว แกนถังปั่นแห้งนะครับเสียบกับมอเตอร์ปั่นแห้งให้พอดีแล้วค่อยขยับกันเข้าไปนะครับ จากนั้นก็มาขันน็อต2ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ ขยับให้มันได้ลูกได้รอยมันแล้วยกขึ้นก็จบเกมเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปยกกันเลยนะครับ เดี๋ยวพยายามเอาตัวนี้เข้าก่อนนะครับ เอาตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เอาเข้าให้มันสนิทเลยนะครับ นี่แหละครับ จะนำมาแล้วก็มาขันน็อตตัวนี้ไว้เลยนะครับ มันก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ต้องให้มันได้รูปได้รอยดีๆนะครับ ไม่งั้นมันดันกันนิดเดียวก็มันก็เบี่ยงเลยนะครับ นี่นะครับแน่น จากนั้นมาแล้วก็ไปเอาน็อตตัวโน้นแหละครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวโน้นตัวหนึ่งให้มันเข้ากันดีๆก่อนนะครับ อ้าวเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะเอา <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับ <coughs> หลังจากที่เราเอา ไอ้กระบอกตัวนี้ครับเสียบเข้าไปหากันได้นะครับแล้วก็ แกนมอเตอร์เสียบเข้าหากันแล้วนะครับแล้วเราค่อยๆดันตัวนี้ <coughs> ให้มันเข้าตำแหน่งมันก่อนนะครับนี่ครับมันจะมีล็อกอยู่ล็อกเข้าแล้วก็เราน็อตยึดไว้ก่อนนะครับนี่ครับ น็อตยึดไว้ก่อน <coughs> ทีนี้ ถ้าจะพวกนี้มันเอียงอยู่นะครับมันอ้าอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับพอขยับได้ที่เดี๋ยวเราค่อยยกขึ้นนะครับนี่ครับถ้ามันเอียงแบบนี้อย่าเพิ่งยกนะครับเนี่ยครับ เห็นครับมันจะไม่ตรงกันนะครับถ้ามันเอียงมาแบบนี้เราต้องขยับฐานตัวนี้นะครับฐานตัวนี้ครับให้มันตรงกันก่อนนะครับแล้วขยับเข้าไปแล้วเข้าไปยกไอ้ตัวบนนั่นนะครับขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงง่ายได้เองนะครับแต่ถ้ามันเอียงแบบนี้นะครับ มันเอียงมันไม่เสมอกันนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเอียงแบบนี้อย่าเพิ่งยกนะครับถ้ายกปุ๊บเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ ไอ้เดยพวกนี้ครับ คดงอเลยครับเอียงนะครับพอมันเอียงแล้วมันก็จะ ยุ่งยากให้มันตรงแบบนี้เลยนะครับเอาละครับทีนี้เราจะไปยกกันเลยนะครับเอาฐานเข้าก่อนนะครับ มันไม่ตรงเราขยับก่อนนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ ขอบพวกนั้นมันตรงกันดีเลยครับแล้วก็ไปยกด้านโน้นขึ้นเลยนะครับ ยกด้านโน้นขึ้นมาเลยนะครับ นี่แหละครับ หลังจากที่เราใส่น็อตพวกนี้ยึดไว้ฐานตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ไอตัวนี้ก็เข้าล็อกกันดีเลยครับตัวนี้ครับ มอเตอร์ก็กับแกนมันก็เข้าล็อกกันดี ทีนี้ก็จะเหลือแต่ข้างนอกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ครับมันยังอ้าอยู่นะครับแสดงว่ามันยังไม่ตรงร่องมันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราขยับเคาะมันก็จะเข้ากันเลยนะครับนะครับ ขยับให้มันลงตัวนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเรายึดหนักทางนั้นไว้แล้วครับมันก็ลงตัวกันดีเลยนะครับ ขอบด้านล่างก็จะ ลงตัวกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ปกติเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ ถ้าเราไม่เคยทำมันยากแน่ๆครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาประกอบนะครับ ให้เอาเดยตัวนี้ก่อนนะครับเป็นฐานก่อน เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็พยายามเอาไอ้ตัวโทสตัวนี้ครับกับแกนเข้ากันให้ดี หลังจากนั้นพอเข้าดีแล้วก็กดเข้าไปมายึดน็อตด้านหลังนี่ก่อนนะครับเนี่ยครับ ยึดน็อตด้านหลังได้2ตัวก่อนนะครับ เพื่อเป็นฐานของมันนะครับ จากนั้นมาแล้วก็ตอนที่จะเอาใส่เราดึงสายออกมาก่อนนะครับเนี่ยครับ ให้มันออกไปดีๆนะครับ เพราะว่า บางครั้งเราลืมครับ <laughs> เอาสายตัวนี้ครับ เพราะเราคิดจ้องที่จะเอาตัวนี้ใส่อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่น จะเอาฐานตัวนี้ใส่อย่างเดียว เราเลยลืมหน้าลืมหลัง อันนี้ไม่เข้ารูครับ อันนั้นก็ไม่เข้าร่องเข้ารอยกัน มันก็เลยทำให้ตัวนี้ครับคดงอ เห็นไหมครับทำอย่างผมนี่ง่ายมากเลยนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ เอาละครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับ และ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ